อ้อคุณคนสวย แม้รวยแฟนแยะไม่หยอก
อย่ามาหาเรื่องนะ
คุณทำมันหลอก จะบอกผมหน่อยได้ไหม
บอกอะไรล่ะ
ว่าชายคนนั้นน่ะ รู้จักกันตั้งเมื่อไหร่ อยากทราบว่าเขาคือใครสำคัญอย่างไรจึงมากับคุณหืม
นี่คุณไม่รู้
อืม
แม้ดูทำหึงเป็นบ้าไปได้
โปรดฟังผมว่าเจอหน้าหมอนั่นจึงฉุน
อ้าวก็ฟังบ้างสิ
ฟังสิ
แม้ทำท่าทีเครื่องคุณ
โปรดบอกเขานิดสิคุณผมขออุ่นเครื่องถังของลางได้ไหม
สวัสดีพี่น้องป้องปายซื่อผู้ซื้อคนจ้ามาเด้อจ้าบัดนี้มื้อนี้สิพากินไอ้ซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งจ้ะพี่น้องมีทั้งกุ้งสด
อย่างพานไม่อาย
แล้วก็กุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องจ้า แบบแซ่บๆจ้าผักก็มีแตงจ้ะกับบักลิ้นไหม้ค่ะพี่น้อง แคบหมูนิดหน่อยค่ะน้ำจิ้มก็มีจ้ะเฮ็ดมา ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องน้อยๆน้องใหม่กับพ่อกับพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องได้จ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อาหารการกินก็ยังบ่อลังการปานใดพี่น้องจ้ายังบ่มีทุนทรัพย์หลายหลายปานใดเนาะค่ะ เว้าก็ตื่นเต้นพี่น้องก็ปกตะกะจุก <laughs> คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยถ้าเฮ็ดให้รำคาญเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบัดนี้มากินมาแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้า เฮ็ดหยังผาดเฮ็ดอิหยังบ่ถูกบ่ควรบ่สมควรจั่งใดก็ขอโทษขออภัยไว้ นำนี่เด้อค่ะ
ไม่หยอก
หาเรื่องนะ
ทำมันหลอก
มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน
จะบอกผมหน่อยได้ไหม
อืมกลืนน้ำลายแล้วจ้ะ
ว่าชายคนนั้นน่ะ รู้จักกันตั้งเมื่อไหร่
เอาส้อมก่อนพี่น้องจ้าอุ้ย
อยากทราบว่าเขาคือใครสำคัญอย่างไรจึงมากับคุณหืม
เส้นข้าวปุ้นมันบ่คือเพิ่นมัน มันขาดนะพี่น้องมันสิใส่มือม้วนๆก็
โปรดฟังผมว่า
บ่คือจ้ะ
เจอหน้าหมอนั่นจึงฉุน
อ้าว
ฟังสิ
แม้ทำท่าทีเครื่องคุณ
โปรดบอกเขานิดสิคุณ
บ่แม่นว่าบ่คือแหม
ผมขออุ่นเครื่องขังของ
มันบ่ขึ้นมานะมันยุบแล้วมันก็ขาดนะพี่น้อง
เข้าท่า
ทำไม
พูดจามันอันธพาลเกะกะชอบระรานหาเรื่องอย่างพานไม่อายใจบ้างเหรอ
นั่งอยู่กลางแจ้ง
จะบอกให้รู้ นี่แหละคือผู้กว้างขวาง
แสงจ้าโพดบ่
จะต้องเกิดศึกหน้าน้ำขอชกลูกคางหน่อยคงจะดีนะ
เห็นบ่น้อค่ะ อืม
ยังไม่รู้จักหมัดหนักของราชสีห์
อย่าเลยคุณคะเข้ามาเป็นเพื่อนดีๆไม่ได้มุ่งหมายที่ติ
คุณคนสวย แม้รวยแฟนแยะไม่หยอก
อย่ามาหาเรื่องนะ
คุณทำมันหลอก จะบอกผมหน่อยได้ไหม
บอกอะไรล่ะ
ว่าชายคนนั้นน่ะ รู้จักกันตั้งเมื่อไหร่ อยากทราบว่าเขาคือใครสำคัญอย่างไรจึงมากับคุณหืม
นี่คุณไม่รู้
อืม
แม้ดูทำหึงเป็นบ้าไปได้
ฟังผมว่าเจอหน้าหมอนั่นจึงฉุน
อ้าว
ฟังสิ
หมากลิ้นไหม้ค่ะ
โปรดบอกเขานิดสิคุณ ผมขออุ่นเครื่องถังของลางได้ไหม
เอ๊ะไม่เข้าท่า
ทำไม
พูดจามันอันธพาลเกะก ชอบระรานหาเรื่องอย่างพานไม่อายใจบ้างเหรอ
จะบอกให้รู้นี่แหละคือผู้กว้างขวาง
อายุเริ่มหลาย
ศึกหน้านางขอชกลูก
ของขมก็เป็นของแซ่บไปแล้วพี่น้อง
บอกว่าอย่า
ตะกี้บ่กินจักเทื่อได้จ้ะ
ร้ายนะ
ยังไม่รู้จัก หมัดหนัก
คุมื้อนี้ก็แซ่บแล้ว
อย่าเลยคุณคะเข้ามาเป็นเพื่อนที่นี่ไม่ได้มุ่งหมายจริง
เครื่องขลังของลางได้ไหม
อืม
ๆเอ๊ะไม่เข้าท่าพูดจามันอันธพาลเกะกะชอบระรานหาเรื่องอย่าง
กุ้งค่ะ กุ้งสด
ไม่อายใจบ้างเหรอ
จะบอกให้รู้
อืมแมงวันก็ได้เอ้า
ผู้กว้างขวาง
กินนำกันคือเก่ามาเด้อ
ขอชกลูกช้างหน่อยคงจะดีนะ
บอกว่าอย่า ตายตายโอ้โหร้ายหนัก
ยังไม่รู้จักหมัดหนักของราช
อืม
อย่าเลยคุณคะเข้ามาเป็นเพื่อนที่นี่ไม่ได้มุ่งหมายจริงๆพูดจามันอันธพาลเกะกะชอบระรานหาเรื่องอย่างพานไม่อายใจบ้างเหรอ
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ
นี่แหละคือผู้กว้างขวางจะต้องเกิดศึกหน้านางขอชกลูกช้างหน่อยคงจะดีนะ
อืม
บอกว่าอย่า ตายตายโอ้โหร้ายหนัก
ยังไม่รู้จัก หมัดหนักของราชสีห์
อย่าเลยคุณคะเข้ามาเป็นเพื่อนที่นี่ไม่ได้มุ่งหมาย
อืม
คุณคนสวยแม้รวยแฟนแยะไม่ยอม
อย่ามาหาเรื่องนะ
คุณทำมันหลอก จะบอกผมหน่อยได้ไหม
บอกอะไรล่ะ
ว่าชายคนนั้นน่ะรู้จักกันตั้งเมื่อไหร่ อยากทราบว่าเขาคือใครสำคัญอย่างไรจึงมากับคุณ
นี่คุณไม่รู้แม้ดูทำถึงเป็นบ้าไม่ได้
ฟังผมว่าเจอหน้าหมอนั่นจึงฉุน
อ้าวก็ฟังบ้างสิ
ฟังสิ
แม้ทำท่าทีเคืองคุณ
โปรดบอกเขานิดสิคุณผมขออุดเครื่องหลังของลางได้ไหม
เอ๊ะไม่เข้าท่า
ทำไม
พูดจามันอันธพาลเกะกะชอบระรานหาเรื่องอย่างพานไม่อายใจบ้างเหรอ
อืม
จะบอกให้รู้นี่แหละ
แซ่บคักจ้ะ
กว้างขวางจะต้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอชกลูกช้างหน่อยคงจะดีนะ
แซ่บๆนำกัน
ตายตายโอ้โหร้ายหนัก
พุ่นน่ะ
ไม่รู้จักหมัดหนักของราชสีห์
อย่าเลยคุณคะเข้ามาเป็น
จักเอาเอา
ไม่ได้มุ่งหมาย
จักสิเอาจั่งใด นัวแล้วก็นัวเติมใส่กันจ้ะ เป็นคนกินรสจัดพี่น้อง โดยเฉพาะความเข้ม อืม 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 เดี๋ยวไปเห็นบักแข้งพี่น้องจ้ะไปเก็บบักแข้งก่อน อีกจะค่ำก่อน สดสดจ้ะ อืม อืม แซ่บจ้ะ ไปเก็บผักไปเก็บอันบักแข่งกันข้าวหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ ใหม่ๆอ่อนๆพี่น้อง อืม อืม ฝนขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ตกจนน้ำท่วมเฮือนจ้ะพี่น้องบ่มีหม่องที่อยู่แล้ว อืม ว่าว่าท่านได้ขาดคำปอกแป๊กปอกแป๊กมาและจ้ะ <laughs> อย่าพึ่งเด้ออีพ่ออีแม่ข่อย เผ็ดจ้ะพี่น้องเผ็ดน้ำแซ่บน้ำจ้ะ กินไปดึกเข้าบ้านนะพี่น้องเป็นปุ๋ย สวนจากข้างๆนี่ อืม เอา ทีละตัวก้อนก็ได้ อุ้ย อืม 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 แซ่บจ้ะ หายอยากเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ย สะใจ อืม อืม เอาลงน้ำจิ้มจังสะใจจ้ะ อืม อืมพี่น้องจ้ามาจ้ะ อืม อืม อื ลืมคิดพ้อพี่น้อง ว่าสิหาเรื่องมาคุย แซ่บหลาย กินบ่เว้าบ่ปากจ้ะ ว่าสิหาเรื่องมาคุยเรื่องไอ้หัวข้อ โชคดีที่เกิดมาเป็นคนจน <laughs> โชคดีที่เกิดมาเป็นลูกชาวนานะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังวะติ เราได้เกิดมาอยู่ในไอ้พบเจอกับความ ลำบากยากเข็ญก่อนนะพี่น้อง มันเป็นการฝึกหัดให้เรารู้สึกว่า บ่ว่าสิเจออุปสรรคอิหยังชีวิตอิหยังลำบากส่ำใดเราก็รู้สึกว่า เราบ่ได้ตื่นตระหนกตกใจนะพี่น้อง เพราะว่าเราใหญ่มาเราก็อยู่กับเรื่องพวกจั่งซี้ เราชีวิตเราบ่ได้สุขสบายนะแหมพี่น้อง โอ๊ย อยากเว้าก็เว้าบ่เป็น <laughs> เอาไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหัดเว้ากันเด้อจ้า ความในใจนี่มีหลายคักพี่น้องจ้า อยากเว้าอยากสื่อสารแต่ว่า อธิบายบ่เป็นพี่น้อง อธิบายบ่ บ่ บ่เป็นเรียบเรียงเหตุการณ์บ่เป็นก็สิเว้าสะมะปิสะมะเปะสะมะปะไป ย้านพี่น้องรำคาญ เดี๋ยวไอ้ไปซ้อมก่อนเด้อพี่น้อง ไปซ้อมใหม่ก่อน พร้อมแล้วสิ มาเว้ามอยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกสู่ผู้ทุกคนเด้อจ้าที่ ให้การติดตามเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจดีๆให้กัน ยังบ่เจอคอมเมนต์แบบว่าที่ทำร้ายจิตใจ ปานใด ยังถือว่า เออ ช่วงนี้เราก็ เรายังบ่แก่กล้าทางอั่น สุขภาพจิต เอ่อ อิหยังเขาเอิ้นหยัง ความรู้สึกของเรายังบ่แก่กล้า บ่แก่กล้ากับ การถูก โจมตีการใช้คำเว้าแบบ แบบรุ่นพี่ที่เพิ่นเป็นช่องใหญ่ๆที่เพิ่นถูก โอ๊ย <laughs> พี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่รอด เอา เอาไว้ก่อน กินซะก่อนจ้ะพี่น้อง โอ๊ย ข้อยก็ได้ อือ เข้าใจได้จ้ะพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน ขออนุญาต อยากเว้าเด้พี่น้อง อยากเว้า อยากเว้านั่นเว้านี่สู่ฟังแต่ เคยซ้อม ซ้อมผู้เดียวมาตลอดอะแต่ว่ามันเนี่ย มันก็เป็นจั่งซี้ เป็นคือจั่งเมื่อกี้พี่น้อง เว้า เอ๊ะ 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 มันเจ้าของยังรู้สึกรำคาญเลยก็เออเอาไปก่อนจ้า ให้ไป ให้ไปซ้อมก่อนนะพี่น้อง ซ้อมคักๆก่อน เรียบเรียงเหตุการณ์ให้มัน หัวท้ายให้ถูกก่อนเด้อจ้า อืม เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะ เว้ย เท้าก็บ่ขึ้น บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เขามา ส่งกำลังใจ ให้มารับชมวิดีโอค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าลาไปก่อนด้วยจ้ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยด้วยจ้ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ